เลย์สแต็กมันฝรั่งขึ้นรูปทอดกรอบแบบกระป๋อง โดยบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัด แท็กทีมพระเอกหนุ่มสุดฮอตต่อธนภพลีรัตนขจร พรีเซนเตอร์คนล่าสุดของครอบครัวเล ร่วมเปิดโหมดพักฮิวใจชาวออฟฟิศเพื่อส่งต่อประสบการณ์ใหม่ของการพักเบรกจากการทำงานระหว่างวัน ด้วยกิจกรรม Stack Time Zone เปิดโหมดพักเปิดเลย์สแต็กที่สุดของแคมเปญแจกชิมสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ที่เข้าถึงทุกความต้องการของหนุ่มสาวชาวออฟฟิศ โดยมีนางสาวชลกรอภิชาติธรรม ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดธุรกิจอาหารและขนมขบเคี้ยว และนางสาวพันธิพาพงษ์ชัยฤกษ์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดผลิตภัณฑ์เล บริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดให้การต้อนรับ โดยภายในงานมี สาม หนุ่มวง DICE เจ อาโป และอเล็กร่วมสร้างสีสัน และเล่นเกมสนุกสุดมันกับแฟนคลับผู้โชคดีแบบ Exclusive ด้วยครับ
ก็จริงๆ สนุกตั้งแต่ถ่ายโฆษณาแล้วครับ แล้วโฆษณาก็เพิ่งจะ launch ได้สักพัก แล้วก็วันนี้ก็น่าจะถือว่าเป็นการแบบเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วย แล้วก็ไม่ใช่แค่เปิดตัวผมนะฮะ ถือว่าเปิดตัวแพ็กเกจใหม่ของ เลย์สแตค ด้วยครับ
เวลาว่างพักเบรกของเรานี่เราชอบทำอะไรบ้างคะ
ถ้าเอาดูไม่ขายของก็ต้องตอบอย่างอื่นก่อนนะฮะ ปกติก็ผมเป็นคนทำงานหนักมากแหละครับ น่าจะเหมือนหลาย ๆ คนที่ดูอยู่ ผมว่าแบบมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะทำงานหนัก แต่ว่าตั้งแต่ร่วมงานกับเลอะผมรู้สึกว่าความคิดเราเปลี่ยนไปนิดหน่อยในแง่การทำงานของเราว่าแบบเฮ้ยทุกครั้งที่เราทำงานหนักอะเราควรหาเวลาใช้คำว่าเบรกแบบมันจะสั้นก็ได้หรือยาวก็ได้ อย่างเช่นบางครั้งการได้กินขนมที่เราชอบอะเฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะว่ามันก็ถือว่าเราได้เบรกทั้งในแง่สุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตด้วยอะไรอย่างงี้ครับ
ในเลย์สแต็กนี่เราชอบรสชาติไหนมากที่สุด
จริง ๆ แล้วชอบทุกรสแต่ถ้าช่วงนี้เห็นสีเสื้อผมไหมฮะผมว่าต้องชอบรส sour cream และหัวหอมเป็นพิเศษฮะ
ติดใจอะไรคะกับรสนี้อะ
ผมว่าจริงๆเลรส sour cream และหัวหอมเป็นเล น่าจะเป็นอันดับหนึ่งในใจแทบจะแบบเกินครึ่งอ่ะเออผมว่ามันไม่อยากใช้เป็นคำว่า signature แต่ผมรู้สึกว่ามันถูกปากคนไทยเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ต่ออย่างกิจกรรมวันนี้อะค่ะมีอะไรบ้างคะ
ก็จริง ๆ วันนี้นะครับจะมีส่วนที่เป็นเวทีด้วย เวทีเนี่ยวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียว มากับน้องๆ ซึ่งเรียกพวกเขาว่า เจ็ดแปดเก้า ไม่ได้แล้ว ก็คือมากับ DICE ก็คือเป็นวงที่ สอง ของ เจ็ดแปดเก้า แล้วก็เดี๋ยวจะมี guest พิเศษเป็นพี่ตู่ภพธรด้วย แล้วก็น่าจะมีโชว์พิเศษทั้งจากทางผม แล้วก็ทุกๆคนมีเล่นเกมพิเศษ แล้วก็โซนที่เรายืนอยู่เนี่ยครับก็จะเป็นโซนกิจกรรมที่ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะไม่ใช่ไม่ได้มีแค่ที่เนี่ยครับ มันจะมีโซนที่ เอ็มควอเทีย ด้วย ที่เดี๋ยวจะมีให้ไปร่วมสนุกกันได้ ก็อยากเชิญชวนทุกคนว่าแบบ ไหน ๆ ก็พรีเซนเตอร์ใหม่ แพ็กเกจใหม่ แต่อร่อยไม่เห็นเปลี่ยนเลยอ่ะแบบก็เลยว่า
อร่อยแค่ไหนคะ
ฝากด้วย อะไรนะครับ
อร่อยแค่ไหนอยากเห็นท่าอร่อยของพี่ต่ออะค่ะ
จริง ๆ แล้วอร่อยจนเราไม่กล้าพูดว่าตัวเองอร่อยเลยอะเขาอร่อยกว่าเราเยอะอะไรเงี้ยใช่ใช่เลยอร่อยกว่า
โอเคอ่ะงั้นขออนุญาต
อ่ะ ไหนๆเสียงป้องมันน่าจะเข้ากล้องละเนี่ยฮะ สมมุติว่าเอามาเทียบหน้ากันก็รู้แล้วว่าแบบเลมดูดีกว่าผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ให้รู้ว่าชอบจริงรสนี้
ไม่ได้ใช้ชัวร์ครับ
ฝากฝากฝากเลย์สแต็กหน่อยค่ะพี่ต่อขาย
โอเคครับทุกคนก็วันนี้ดีใจที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมยังไงก็ ฝาก เลย์สแตค ฝากเลย์สแต็กไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็เอ่อคิดว่าน่าจะเป็นอีกขนมหนึ่งที่อยู่ในใจทุกคนแล้วก็พกสะดวกมากจริงๆแล้วก็ใครอยากได้มันฝรั่งที่พรีเมียมขึ้นมากกว่ามันฝรั่งที่แบบ แบบอื่นอะไรเงี้ยครับก็น่าจะตอบโจทย์ทุกคนแน่นอน